สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกค่ะ
ครับรายการที่จะเสิร์ฟข่าวร้อนๆให้คุณผู้ชมทราบก่อนใครว่าพรุ่งนี้เช้าคุณเดินไปที่หน้าแผงคุณจะได้พบกับข่าวเด็ดประเด็นร้อนอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวสารมันเยอะมาก
คุณใช่ครับ ครับ
เยอะจริงๆ
ใช่แล้วยิ่งจะเข้าสู่ยุค สามจีโอ้โห
โอ้โห
ยิ่งประเดประดังเข้ามามากมายแต่นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือหน้าที่ของเรากองบรรณาธิการคมชัดลึกครับที่จะคัดกรองข่าวสารให้ครบถ้วนรอบด้านก่อนที่จะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้อ่านอย่างเต็มอิ่มครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตรงตามกับชื่อของหนังสือพิมพ์เลยนะคะ ประเด็นคมมีความชัดและก็ลึกไม่เหมือนใครด้วยค่ะ
ครับ
ว่าแต่ว่าเช้านี้มีอะไรบ้างคะคุณเกรียงศักดิ์
โอ้โห เด็ดทุกวันร้อนทุกวันครับครับผมไปดูพาดหัวข่าวเช้านี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับพาดหัวข่าวของเช้านี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของโอ้โหเป็นความสูญเสียของวงการตำรวจครับแล้วก็สะเทือนขวัญประชาชน
อืม เพราะว่าระดับสูงด้วยนะ
เพราะใช่ครับเพราะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก่อเหตุเสียเองครับ
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ฮะเมื่อเช้านี้เองฮะ สารวัตรปราบปราม โรงพักศรีสำโรงจังหวัด
อืม
สุโขทัย
ค่ะ
เมื่อเช้าแกก็โอ้โหใส่ชุดลายพรางเต็มตัวเลยฮะ ขึ้นไปที่โรงพักก็ไปจ่อยิงผู้กำกับโอ้โหก็ซึ่งเป็นหัวหน้าของแกนี่เอง
อืม ค่ะ
ครับผมปรากฏว่าผู้กำกับก็ตายต่อหน้าเพื่อนตำรวจหลายคน โอ้เหตุการณ์ปุ๊บเสร็จพอแกยิงเสร็จปุ๊บ แกก็วิ่งฮะวิ่งขึ้นไปขึ้นรถรถเก๋งของแก
ค่ะ
แล้วก็ขับไปอย่างรวดเร็วโอ้โห คุณพระช่วยแกขับรถเสียหลักไปชนต้นไม้
คุณพระคงไม่ช่วยแล้วล่ะค่ะระดับนี้แล้ว
ใช่ครับช่วยไม่ทันครับก็ปรากฏว่าแกก็เสียเสียชีวิตเอ้ย ขออภัยครับได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็อาการปางตายครับเพื่อนตำรวจก็ช่วยกันพาไปโรงพยาบาลแต่อีกมุมหนึ่งที่เขาคุยกันว่า
อืม ค่ะ
มั่นใจว่าไอ้ปมที่ทำให้ลูกน้องถึง
ทำไมต้องมาจ่อยิงเจ้านายขนาดนี้
ใช่เจ้านายครับ เรื่องก็ทราบมาว่าแกเนี่ยมีมีพฤติกรรมชอบดื่มสุราแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่
อืม อ้า ว
ฝ่ายสารวัตรฝ่ายผู้กำกับเขาก็พยายามตักเตือนว่าเอ้ยอย่าทำไม่เหมาะสมอย่างงู้นงี้ฮะอืม
เออเป็นตำรวจต้องวางตัวเป็นตัวอย่างที่ดีของราษฎร
ใช่ ครับ แกก็คงเครียดมั้งครับเห็นว่าเมื่อเช้าก่อนก่อเหตุนี่ก็โอ้โหมีการ
ค่ะ ก็ไปดื่มมาอีกแต่เช้าเลยนะ
ไปดื่มก่อนแล้วก็ก่อเหตุอย่างนี้ใช่ครับแต่เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมบางทีมันก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะการเป็นเจ้านายเนี่ยบางครั้งใช้พระเดชอย่างเดียวไม่พอนะคุณรังสิมา
ค่ะ
ต้องใช้พระคุณด้วย
เพราะว่าเวลาที่จะตักเตือนเนี่ยดิฉันเข้าใจนะ
ครับ ใช่
ในฐานะที่เป็นลูกน้องคนหนึ่ง
ใช่ฮะ
<laughs> เวลาที่มีเจ้านายมาดุหรือว่าตำหนิ่เนี่ยถ้ามาด้วยวิธีการที่
ครับ ใช ครับ
เอ่อ
ครับ
เขาเรียกอะไรดี
มันต้องตบหัวแล้วต้องลูบหลังบ้าง
มา smooth หน่อยนุ่มนวลหน่อยนะคะ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่มาถึงก็เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ก็อาจจะเกิดปมขัดแย้งในใจได้
ครับ ใช่ ครับ ขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นลูกน้องนะฮะก็ต้องเข้าใจเจ้านายด้วย
อ๋อเขาก็หวังดีนะ
หน้าที่ของเราก็มีใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกน้องฟันเฟืองเล็กๆไม่ขับเคลื่อนองค์กรก็ขับเคลื่อนลำบาก
ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งคุณรังสิมาครับ
อ่ะต้องไปดูนะคะ รายละเอียดน่าสนใจมาก
ครับ จากสุโขทัยเราโอ้โหข้ามไปอเมริกาดีไหมฮะ
โอ้โห
จะไปไกลสักหน่อย
นึกว่าจะข้ามไปจังหวัดไหนข้ามโลกไปเลย
ครับ ครับสองสัปดาห์ที่แล้วจำได้นะครับโอ้การดีเบตกันหรือว่าการแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ นี่
ในการเลือกชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีของสหรัฐ
ประธานาธิบดี ดุเดือดมาก
ดูเดือดรอบสองสัปดาห์แล้วจำได้ว่าโอบามาแพ้แบบหลุดลุ่ยเลยฮะแล้วก็แพ้แบบไม่น่าเชื่อว่าแพ้ขาดขนาดนั้น
ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้ฮะมีการดีเบตกันยกสอง
รอบสองมาแล้ว
รอบสองครับปรากฏว่าโอ้โหวันนี้คุยกันด้วยเรื่องของพูดเอากันภาษาชาวบ้านก็คือคุยกันด้วยภาษาแบบ ปัญหาเรื่องปากท้อง
ก็คือปัญหาภายในนี่แหละ
ก็ว่าด้วยใช่ ว่าด้วยเรื่องแรงงานค่าแรงค่าจ้าง
เออ คนตกงานเท่าไรเศรษฐกิจเป็นอย่างไร
ครับ ใช่รวมถึงค่า ราคาพลังงาน
อืม
ปรากฏว่าครับโอบามากลับมาชนะ
เขาต้องทำการบ้านมาดีอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ ทีมงานเตรียมงานอย่างดีครับ
เออรอบที่แล้วนี่พอแพ้ไปดิฉันว่ามีใจเสียกันบ้างแหละในฐานะผู้ครองเก้าอี้อยู่นะ
ใช่ ครับ รอบนี้แกก็ชนะไม่น้อยนะฮะก็คือชนะผลโพลสำรวจก็คือแกชนะตั้งแกได้ไปโอบามานี่ได้ไป
อืม
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าที่รอมนี่นี่ได้ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้แต่กุนซือของรอมนี่เองนะฮะ
ค่ะ
ยังออกมายอมรับว่าโอ้โหการดีเบตครั้งนี้นะศึกครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับการชกต่อยมวยรุ่นเฮฟวีเวท
โอ้โห
โอ้โห
รุ่นใหญ่เลย
รุ่นยักษ์นะฮะ
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ว่าชนช้างเลยทีเดียว
ใช่ ชนช้างแล้วเขานี่กุนซือของรอมนี่ยังบอกว่าถึงแม้ว่าโอบามาน็อกไม่ได้นะแต่ชกอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้ทั้งยับทั้งบุกทั้งลุยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถือว่าชนะขาดด้วยโอ้โห
แสดงว่าเขาก็ต้องยอมรับในฝีมือที่ออกมานะคะแต่ว่าศึกยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ ยังไม่จบครับ ยังมีอีกหนึ่งยก
ยังมีอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้เขามีคนละหนึ่งแต้มเสมอกันแล้วเท่ากับว่าการดีเบตครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจของประเทศสหรัฐอเมริกายังมีอะไรน่าจับตาค่ะแต่ว่าโอบามาเนี่ยเขาชนะไปด้วยนโยบายอะไรแล้วก็เรื่องพลังงานเอาอะไรมาพูดต้องติดตามในหน้าหนึ่งคมชัดลึกเลยนะคะ
ครับ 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 ใช่ ครับ บอกได้อย่างเดียวว่าดูเดือดเผ็ดร้อนมากโต้กันทุกประเด็นครับ
อืม ค่ะ
กลับมาบ้านเราอีกครั้งหนึ่ง
อยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้ในบ้านเราบ้างจังเลยมีเนื้อเนื้อมาบ้างนะ
ครับ อ่าใช่กลับมาบ้านเราทีนี้ไม่ไม่ใช่มาเวลาปัจจุบันนะครับนู่นฮะคุณผู้ชมต้องพาคุณผู้ชมย้อนไป
อ๋อ ค่ะ
เหตุการณ์ชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โอ้โห
เอ้ยโทษนะสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ๋อสามสิบห้าดิฉันเพิ่งจะสี่ขวบเท่านั้นเอง
อืม นานไปจริงเหรอครับ <laughs> ให้ดูหน้าแล้วไม่น่าใช่
<laughs> คุณเกรียงศักดิ์คุณแม่ดิฉันดูอยู่นะคะ
ท้าครับผม ครับผมแหม
<laughs>
ฝากขอบคุณท่านด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็อย่างนี้ฮะ เหตุการณ์ชุมนุมครั้งนั้นก็มีการสูญเสีย
อืม
ล่าสุดนี้ก็คือเป็นผลพวงจาก คำแถลงของข้อสรุปของคอประบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปดศพ
โอ้โห
ใช่ฮะเหตุการณ์นี้ก็คือเก้าสิบแปดศพนี้ก็เสียชีวิตมาจากกระสุนของทหารด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากชายชุดดำ
ค่ะ อืมโอ้โหเป็นคำติดปากเลยนะชายชุดดำชายชุดดำเนี่ย
ใช่ใช่ และ ลงลงลึกไปนั้นก็คือว่ามีเหตุการณ์เจ็ดเหตุการณ์ที่มีชายชุดดำเข้าไปเกี่ยวข้องจริงๆอย่างเช่น
ค่ะ อืม
เหตุการณ์การเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้า
อืม
การเสียชีวิตของเสแดง
ค่ะแล้วก็ยังมี
และ ช่างภาพชาวญี่ปุ่นใช่ครับพอเหตุการณ์นี้ปุ๊บพอคอปสรุปมาอย่างนี้ปุ๊บ
ญี่ปุ่นด้วย
คุณรังสิมาจำได้ว่าช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลต่างเอาข้อมูลตรงนี้มาโจมตีไปโจมตีกันมา
อืม
บ้างก็ว่าชายชุดดำไม่มีจริงบ้างก็ว่าชายชุดดำเป็นแค่ตุ๊กตาเพื่อที่จะมาหลอกขยี้ขย่ำฝ่ายตรงข้าม
แต่ทีนี้แหละชายชุดดำที่พูดถึงนะคะทาง
ครับ
ดี เอส ไอ เขาก็บอกมาแล้วว่า
เขาก็บอกว่า
ใครมีเบาะแส
ใช่
แจ้งมาเลยให้เท่าไหร่คะ
ครับ หนึ่งล้านบาทครับคุณผู้ชม
ดิฉันว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยดีไม่ดีฝ่ายค้านเดี๋ยวมาพูดอาจจะเป็นคนได้นะคุณเออเขาบอกเขามีหลักฐานนี่
ครับ ได้ก็มีเพราะว่าเพราะเขาเพิ่งทำแผนผังเลยใช่ก็คือ
อืม
ต่อเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ละหนึ่งล้านก็เบ็ดเสร็จก็คือเจ็ดล้านบาท
เจ็ดเหตุการณ์เจ็ดคนเจ็ดล้าน
ครับ
นี่มันเหมือนคล้ายๆกับส่งฝาเครื่องดื่มไปชิงเงินยังไงบอกไม่ถูกนะ
โอ้โห ใช่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวการเมืองร้อนๆหลายประเด็นนะครับก็ให้ติดตามรวบรวมไว้ในเรื่องนี้กับอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณรังสิมา
ค่ะ น่าสนใจทีเดียว ค่ะ
ผมว่าคุณรังสิมานี่ต้องอาจจะคุ้นเคยพวกแก๊งเด็กแว้น
อะไรคะ ดิฉันไม่ใช่สกอยนะคะ คุณเกรียงศักดิ์ <laughs> แต่ถึงแม้ว่าจะคล้ายใกล้เคียงก็แล้วแต่
อ่า แต่หุ่นแต่หุ่นอย่างคุณรังสิมานี่เป็นได้ ขาดนิดเดียวครับใส่กางเกงขาสั้นแล้วถ้าโหท่านตรงน่องมีรอยท่อด้วยนะ
โอ้ ต้องมีรอยท่อใช่ไหม
โอ้โหนั่นน่ะใช่เลยฮะคืออย่างนี้ครับปัญหาเด็กแว้นนี่ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะฮะมานานโดยเฉพาะชาวกรุงเทพ
คงไม่ใช่แล้วค่ะ จริงๆแถวบ้านดิฉันมี
นี่ง่ายๆเลยคุณรังสิมาโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะนี่แถวบางนาตราด
โอ้โห
วิภาวดีรังสิต เพชรบุรีโอ้โห
คุณเชื่อไหมว่าดิฉันเคยเคยแอบดูอยู่นะ
แล้วครับเป็นไงฮะ
ดิฉันเคยแอบดูอยู่แถวแถวเพชรบุรี
ครับ
อู้หือ มันน่ากลัวมากจริงๆเหมือนการแข่งรถที่แบบ
<laughs> คือ คือ คือคุณผู้ชมต้อง
รถใหญ่ต้องหลบอ่ะ
ครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับเด็กแว้นนี่เขาไม่ได้ขับความเร็วอย่างเดียวนะฮะมันมีเสียงมันต้องผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องขับแบบตาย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 มันมันมันทำไมมันต้อง
โอ้ ค่ะ ไม่ใช่คำว่าตาย มันเป็นเสียงเบิ้ลเครื่อง
เอ้าแล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องแบบ
เออ
มันจะต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอย่างนั้น
มันจะได้แรงแล้วก็เร็วขึ้น
มันรำคาญ ใช่ครับ
แล้วพอเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็หัวใสเลย
โอ้โห ล่าสุดเนี่ยฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วแกมาใหม่เนี่ยฮะยังฟิตฮะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับของใหม่มันต้องฟิต
<laughs> ค่ะ
แกประกาศทำสงครามครับทำสงครามกับแก๊งเด็กแว้นเนี่ยแกบอกว่าภายในหนึ่งเดือนนี้นะต้องสูญพันธุ์ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่สูญพันธุ์อะไรจะเกิดขึ้นเลยไหมฮะ
จริงเหรอ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกน้องแกนี่แหละ
เอาล่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตามไปเช็คดู
ไม่รู้มันจะสูญพันธุ์หรือเปล่า
แน่นอนนะคะเพราะว่าแถวบางนานี่มีเยอะจริง
แล้วล่าสุด ครับ แล้วล่าสุดนะแกก็ไม่ได้บอกให้ ใช่แกก็ไม่ได้บอกให้ลูกน้องแกปราบอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แกก็หาเครื่องมือมาให้
นี่ไง อย่างภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นแบบนี้นะคะ
อ่า ไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้แหละฮะมันมันชื่อว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ซิ่งสั่งตาย
ซิ่งสั่งตาย
แต่แต่ไม่ใช่เครื่องมือทำหมันเด็กแว้นนะฮะ
ไอ้มันเดี๋ยวนะมันมันคล้ายๆกับไอ้เครื่องมือนี้มันชื่อคล้ายๆพวกละครนะ
ครับ อืมประมาณนั้นแหละครับ
เออ
เขาก็มีคำถามกันว่าเอ๊ะเจ้าเครื่องมืออย่างเงี้ยเนี่ยมันคืออะไรก็คือ
<laughs> ค่ะ
เขาก็อธิบายอย่างนี้ครับว่านี่เครื่องมือตัวเนี้ยอ่ามันมีการผลิตมาเขาเรียกว่าแขนกล
อ
ก็คือยืดได้หืดได้
ม ค่ะ
ครับผมยืดพอยืดได้พอยืดได้หดได้ปุ๊บเนี่ยตรงมันมันจะมีคล้ายๆฟันฟันฉลามฮะเป็นฟันคมๆปุ๊บใช
เหมือนฟันปลาอย่างนี้
่ พอเด็กแว้นซิ่งผ่านมาปุ๊บนี่นะก็จะเหยียบตรงตรงฟันปลาไอ้ฟันฉลามตรงเนี้ยเสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ยางรั่ว
โอ้โห
อืมยางรั่วเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปได้สักประมาณยี่สิบถึงห้าสิบเมตรอ่าก็จอดละ
อยากดูภาพมากเห็นวันนี้ทางช่างภาพเราค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมในช่วงของช่างภาพเล่าเรื่องเขาเตรียมคลิปมาด้วยยังไงอย่าพลาดเลยแต่ว่าแค่ดูภาพนิ่งแบบนี้เฉยๆเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้แล้วว่ามันใช้ยังไง
นี่ ใช่ สำคัญ ครับ ครับ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย และนี่ก่อนปิดเบรกนี้ คุณรังสิมาจำเจ้ากาบังได้ไหมฮะ
โอ้จำได้เป็นสุนัขที่ช่วยเหลือเด็กสองคนที่จะข้ามถนน
ครับ อื ม
และตัวเองก็ถูกอุบัติเหตุโดนรถทับ
ครับ
จะบอกว่าฝาบน
หน้าโอ้โห
จมปากบนจมูกบนนี่หายไปเลย
เป็นฝากระโปรงหน้า
<laughs>
เขาก็ก็หายไปปรากฏว่าก็เจ้ากาบังก็ขึ้นเครื่องไปอเมริกาเพื่อที่จะไปทำแบบศัลยกรรมใหม่ทำหน้าทำจมูกใหม่
อ๋อมีคนช่วยกันรวมทุนระดมทุนให้เขาไปทำใหม่นะคะ
ครับ ครับ ก็ไปปรากฏว่าแต่ว่าก่อนทำนี่หมอเขาต้องตรวจสุขภาพก่อนเอ้ว่าพร้อมไหมยังไงเพราะมันต้องใช้เวลา
อืม ค่ะ
โอ้โหคุณพระช่วยอีกแล้วครับ
โอ้โห เห็นพาดหัวดิฉันก็
แต่ น่าช่วยเจ้ากระบังเพราะว่าคุณหมอเขาตรวจร่างกายปรากฏว่าเจ้ากระบังเป็นมะเร็งคุณรังสีมา
อืม
โอ้โห
กำลังจะได้ปากใหม่แล้วเชียว
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าเอาไปเอาใจช่วยแล้วกัน
ก็ อืมใช่ก็ต้องรักษากันครับจนกว่าจะหายครับ
นะคะ ไปดูว่ารายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็ทางการแพทย์เขาลงความเห็นเอาไว้ว่าจะช่วยเจ้ากาบังได้หรือไม่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียล หรือว่าโลกของหนังสือพิมพ์ห้ามพลาดหน้าสามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หน้าหนึ่งหน้าสามสนุกมากนะคะวันนี้มีเรื่องราวมีข่าวที่น่าสนใจ
ครับ อืม ครับ
ส่วนหน้าบันเทิงขอบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน ตอนนี้มารออยู่แล้วแซ่บเวอร์ไปชมเลยค่ะ
เซิร์ฟเวอร์ ครับ